สวัสดีตอนเช้า น่าจะเรียกว่าเช้าอยู่นะ 11 โมงอ่ะ เดี๋ยวเราจะไป ห้าง วันนี้เราจะไปห้างกันเพราะว่า เนี่ยฟังเสียง ทุกคนได้ยินเสียงมันปิ๊บปิ๊บอ่ะ มันคือเสียงโทรศัพท์เราเว้ย ถามว่ามันคือเสียงอะไร มันคือเสียง ระบบกันน้ำ <laughs> ระบบกันน้ำที่โคตรจะรำคาญเลย <coughs> แล้วถามว่าทำไมถึงไม่กดปิดเสียงใช่ไหม มันทัชสกรีนไม่ติดด้วย <laughs> นั่นแหละคือเหตุผลที่เราต้องไปล้างเว้ยถ้าเกิดมันถ้ามันแค่ ตกน้ำเฉยๆถ้าแบบมันเปียกเฉยๆแล้วมันทัชสกรีนได้อะอันนี้เราไม่อะไรเลยเว้ย เพราะมัน ตกมา2รอบแล้ว มันไม่เป็นอะไร แต่ว่ารอบเนี้ยมันทัชสกรีนไม่ติดด้วย <laughs> ก็เลยต้องเอาไปให้ดู
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ในเช้าวันนี้ ผมได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาโทรศัพท์ ติดไว้กับ ที่ยึดโทรศัพท์ในห้องน้ำ ใช่ครับบ้านผมมีที่ยึดโทรศัพท์ในห้องน้ำ แต่ด้วยความ ไม่ระมัดระวังทำให้ ผมเนี่ยกด ล็อกไม่สุด และด้วยสาเหตุนั้นทำให้โทรศัพท์ผมร่วงลงมาจากที่ยึด กระแทกเข้ากับขอบของอ่างล้างหน้า แล้วก็ตกลงใน ถังน้ำครับ ประเด็นหลักๆของการเสียหายในรอบนี้ไม่ใช่เกิดจากการตกลงไปในน้ำ แต่เกิดจากการกระแทกกับขอบอ่าง ครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ระบบทัชสกรีนถึงมีปัญหา นะครับ โอเค ไปรับชมคลิปต่อ
ก็ เดี๋ยวเราไปดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงฟอร์จูนแล้ว เดี๋ยวเราจะ ลอด MRT ไปขึ้นฝั่งเซ็นทรัล เพราะเขาบอกว่ามันศูนย์มันอยู่ที่เซ็นทรัล จริงๆฟอร์จูนก็น่าจะมีหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามีที่พระราม 9แล้วเราก็เคยไป เราเลยว่าไปพระราม 9ดีกว่า ตอนนี้สีเปลี่ยนภาพเปลี่ยนนะ เพราะว่าเรากลับมาใช้เครื่องที่พัง อยู่ดีๆมันก็ทัชสกรีนติดเว้ย เนี่ยคืออาการที่เรากลัวอยู่ก็คือเรามาฟรี เพราะทุกครั้งที่เราพามันมาซ่อมอ่ะ อาการมันจะหายตลอดเลยเว้ย ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรอ่ะ ไอ้อุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอะไรอ่ะ แต่ตอนนี้ก็กลัวอยู่แหละว่าอาการว่าถ้าเกิดกลับบ้านไปแล้วมันอาการมันจะกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่รู้เลยไงก็เป็นอุทาหรณ์ดีกว่านะว่าถ้าถึง โทรศัพท์เขาจะบอกว่ากันน้ำยังไงอ่ะมันก็ไม่ควรโดนน้ำเว้ย แล้วไอ้พวกโทรศัพท์กันน้ำเนี่ยนะ วุ่นวายกว่าอีก โดนน้ำแล้ววุ่นวายมากไอ้พวกโทรศัพท์กันน้ำอ่ะ ตั้งแต่ผมใช้เครื่องนี้มาตกมา3รอบแล้ว วุ่นวายมากแต่ละรอบอ่ะ
พอหลังจากที่มันกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ผมก็เลย กลับบ้านเลย ใช่ครับ ผมไปฟรี ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว <laughs> มืดอ่ะโอเค อ่ะแสงน่าจะได้แล้ว กลับมาถึงบ้านแล้ว Vlog วันนี้ แค่เนี้ย Vlog วันนี้จริงๆอ่ะเราไม่ได้มีแผนที่จะทำ vlog เลย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะ ถ่ายอะไรที่ไหนอะไรยังไง แต่ก็แค่ว่า เราไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆเราก็ได้คอนเทนต์ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน vlog หน้าที่เรา อะไรเต็มที่กว่านี้ ที่จริงก่อนหน้านี้เราไปถ่าย vlog มา3วัน4วันแล้วแต่ว่ามันก็อยากลงนะ แต่มันแบบไม่ได้ถ่าย มันแบบถ่ายแค่บางช่วงเงี้ย แล้วมันแบบสั้นๆ แล้วก็เลยแบบไม่ลงก็ได้วะ โอเคสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ไม่ต้องการ see you ไปละ เดี๋ยว รอดูว่ามันจะมี เอฟเฟกต์นะ มันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาไหม แต่ตอนเนี้ยก็คือเริ่มรวนแล้วนะ ก็คือมันรวนๆอยู่ เดี๋ยว สักพักก็คงหาย แต่ว่าก็ต้องทนใช้อย่างนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวแบตหมด